ปูนาค่ะ มีแต่ตัวงาม ไปใส่ลอบ แต่ว่าปลาบ่เข้า อีปูเข้า อันนี้ตัวแม่ หนีบมือข่อยซะเนาะ โอ้โอ้ อันนี้ตัวผู้ค่ะ ใหญ่บ่ค่ะ ฮะ บ่ไอ้อ้วนสิเฮ็ดตอนเที่ยง ค่ะ ตัวใหญ่บ่ค่ะ บ่มีปูอลาสก้าก็สิกินปูนานี่ล่ะ <laughs> ตัวใหญ่มาก มันเข้ารอบค่ะ อันนี้ตัวผู้กล้ามสิใหญ่ หนีบมือ เพิ่น เพิ่นไปใส่ลอบแล้วบัดนี้ อีปูเข้า ลักยมค่ะ ลักยมไปใส่ ก็เลยเอามาให้กิน เชฟเหี่ยวสิเป็นผู้เฮ็ด เฮ็ดกินตอนเที่ยง เอ๊ะ มีอีกตัวนึง นี่ก็ใหญ่ค่ะ อันนี้ก็ใหญ่ ตัวใหญ่ๆนี่ คือแมงงอดเนาะ แนมไปแนมมาก็ได้ ป่นอีปูเนาะค่ะ หนีบมือข่อยสา ย้านมันหนีบมือ หน้า หน้าเกี่ยวข้าว หน้าเกี่ยวข้าวหรือหน้านี้วะ ที่ว่ามันหลายหลาย คง คงสิแม่นหน้านี้แหละค่ะ โอ้โอ้โอ้ มัน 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 <laughs> กำลังสิงอใส่มือค่ะ ก็เลยวางก่อน อึ๊บ ตอนเที่ยงเจอกันค่ะ เมนูปู ขอบคุณที่รับชมนะคะ